เกี่ยวกันยังไงความเชื่อมโยงชางชีกับ Eternals Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับกับเรื่องราวข่าวคราวความคืบหน้า แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจในแวดวงภาพยนตร์นะครับกลับมาเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียว YouTube Major Group ครับ ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่จักรวาลภาพยนตร์มาเวลเนี่ยมีหนังเข้าฉายถึง 3 เรื่องนะครับและแน่นอนว่าบางเรื่องก็เลื่อนฉายมาจากปีก่อนครับแต่ถือว่าเป็นปีที่เราได้ดูหนังมาเวลในโลกเยอะจริงๆครับมีทั้งเนื้อหาภาคต่ออย่าง Spider-Man No Way Home นะครับที่กลายเป็นหนังซึ่งทำเงินถล่มทลายครับแต่ที่ถือว่าน่าสนใจยิ่งกว่าเพราะเป็นหนังของตัวละครใหม่แกะกล่องแล้วก็เป็นการแนะนำตัวละครที่น่าจะมีบทบาทต่อเนื่องโดยเฉพาะกับอนาคตของ Marvel Cinematic Universe ข้างหน้าครับรวมไปถึงเป็นการเปิดโลกในส่วนที่เรายังไม่เคยเห็นในจักรวาลภาพยนตร์นี้มาก่อนครับนั่นก็คือ Eternals และ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings นั่นเองครับที่น่าสนใจก็คือหนังทั้งสองเรื่องเนี่ยเล่าเรื่องราวที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันมากๆครับตัวละครแทบจะไม่มีความเชื่อมโยงอะไรกันเลยครับฟากหนึ่งเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่แนวจีนเน้นการต่อสู้ด้วยกังฟูมีอาวุธพิเศษอย่างวงแหวน Ten Rings ในขณะที่อีกฟากหนึ่งเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เรียกได้ว่าเป็นแนวเทพเจ้าครับมีพลังที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายมากๆครับแต่ดูเหมือนว่าล่าสุดนะครับจะมีเบาะแสความเชื่อมโยงระหว่าง Eternals และชางชีปรากฏขึ้นมาครับ เรื่องของเรื่องก็คือมีการ์ตูนแนวเว็บตูนนะครับที่ต่อยอดมาจาก Eternals ที่มีชื่อว่า Eternals The 500 War ที่เป็นเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างอาคิริสกับเซอร์ซี่กับพวกดีเวียนในช่วงศตวรรษที่ 16 ครับแต่ที่น่าสนใจก็คือฉากหลังของการต่อสู้ในครั้งนั้นมันเกิดขึ้นที่เมืองจีนครับที่ Eternals ทั้งสองต้องปกป้องมังกรโบราณจากพวกดีเวียนครับอันนี้อาจจะไม่มีอะไรมากครับแต่ก็ชี้ให้เห็นว่า Eternals เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของจีนอยู่เช่นเดียวกันจนมันอาจจะทำให้เราเกิดคำถามครับว่าสุดท้าย Eternals เกี่ยวข้องอะไรกับ Ten Rings หรือเปล่าครับโดยในการ์ตูนเนี่ย Ten Rings เป็นสิ่งประดิษฐ์ของพวกต่างดาวนะครับสร้างขึ้นมาด้วยเผ่าพันธุ์มังกรอวกาศอะไรประมาณนั้นครับโดยแมนดารินเนี่ยได้แหวนมาจากยานของเผ่าพันธุ์มังกรอวกาศที่มาตกบนโลกครับโดยแหวนแต่ละวงเนี่ยมีพลังที่แตกต่างกันครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีหลักฐานหลายครั้งนะครับว่าจักรวาลภาพยนตร์มาเวลเนี่ยเขาอาจจะมีการอ้างอิงเนื้อหามาจากหนังสือการ์ตูนบ้างครับแต่เราก็ไม่สามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นแล้วมาเชื่อมั่นได้ว่ามันจะต้องเหมือนการ์ตูนขนาดนั้นครับเพราะพอถึงจุดสำคัญเนี่ยเราเห็นครับว่าหลายต่อหลายครั้ง Marvel Cinematic Universe ของ Marvel Studio เนี่ยเขามีความพยายามในการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดตลอดเวลาครับเช่นเดียวกันกับต้นกำเนิดของ Ten Rings นะครับที่ไม่น่าจะอ้างอิงมาจากหนังสือการ์ตูนแบบเป๊ะๆแบบนั้นแน่นอนครับในหนังชางชีเองมีข้อมูลเกี่ยวกับ Ten Rings น้อยมากครับเราแทบจะไม่ได้รู้เลยครับว่าวงแหวนของเหวินหวู่เนี่ยมีที่มามาจากไหนและที่สำคัญมันทำอะไรได้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบชัดเจนครับโดยในตอนท้ายเครดิต Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings เนี่ยพวกอเวนเจอร์ดูจะไม่สามารถหาคำตอบที่มาของ Ten Rings ได้สำเร็จครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเทคโนโลยีของมันเนี่ยใกล้เคียงกับอะไรกันแน่ จึงมีความเป็นไปได้อยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้ว Ten Rings อาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับพวก Eternals อยู่ครับ ซึ่งดูจากลวดลายการออกแบบแล้วก็เอกลักษณ์ของ Ten Rings เนี่ยหลายคนเขาก็ตีความครับว่าเป็นไปได้เหมือนกันครับว่า Ten Rings อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ของฟาโทสก็เป็นไปได้ครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย Ten Rings อาจจะเกี่ยวข้องกับการเกิดของพวก Celestial ที่ Eternals เพิ่งจะหยุดยั้งไปในหนังที่เราได้ดูไปครับ Ten Rings น่าจะเกี่ยวข้องกับ Eternals ไม่ว่าในทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ และน่าจะนำไปสู่อะไรที่ใหญ่โตมากๆในอนาคตครับ เหมือนครั้งหนึ่งที่เราเคยเห็น Stone หรือว่าอัญมณีต่างๆ เป็นไอเทมประจำเรื่องแต่ละเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่สุดๆ ที่เราเรียกกันว่า Infinity Saga นั่นเองครับ นี่แหละครับ เรื่องราวจุดเชื่อมโยงแรกของ Ten Rings นะครับ ระหว่าง Shang-Chi กับ Eternals ครับ ถือว่าเป็นการเปิดยุคใหม่ เปิดเฟสใหม่ เปิดเรื่องราวชุดใหม่ของ Marvel Cinematic Universe นะครับ เรื่องราวเหล่านี้จะนำไปสู่อะไร อันนี้ผมว่าเรารอดูในอนาคตดีกว่าครับ และนี่คือทั้งหมดของ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับข่าวอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ